องค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี จัดโครงการร่วมใจท้องถิ่นพัฒนาในเขตพื้นที่อำเภอปากท่อ วันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ที่โรงเรียนวัดสันติการามวิทยา อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี นายวิวัฒน์ นิติกาญจนา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีร่วมใจท้องถิ่นพัฒนา โดยมีนางบุญยิ่ง นิติกาญจนา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรีเขตสองร่วมเป็นเกียรติในพิธี พร้อมด้วยประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี คณะผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี และส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธี ทั้งนี้มีพิธีเปิดห้องปฏิบัติการเทคโนโลยี coding และไมโครคอนโทรลเลอร์ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี ได้สนับสนุนงบประมาณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และมอบเงินอุดหนุนให้กับโรงเรียนในพื้นที่อำเภอปากท่อ โรงพยาบาลปากท่อ และเทศบาลตำบลปากท่อ จากนั้นร่วมบูรณาการพิจารณาปัญหาและแนวทางแก้ไขร่วมกัน ระหว่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี ผู้นำท้องถิ่น ผู้นำท้องที่ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อรับทราบถึงปัญหาในพื้นที่ เช่น ปัญหาเรื่องการปรับปรุงซ่อมแซมถนนในชุมชน ไฟฟ้าสาธารณะ และการขุดลอกลำคลองท่อระบายน้ำ ซึ่งจะรวบรวมข้อมูลเพื่อนำไปแก้ไขอย่างเร่งด่วนต่อไปนอกจากนี้ยังจัดให้มีตลาดปันสุขอบจ.ไม่ทิ้งกัน โดยนำข้าวสารถุงละ ห้า กิโลกรัม มาจำหน่ายในราคาถุงละ ห้าสิบ บาท เพื่อช่วยเหลือประชาชนในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
อบจรวมใจท้องถิ่นพัฒนาจังหวัดราชบุรีนะครับก็ ประเด็นหลักก็คือเราต้องการอยากจะมารับรู้รับฟังปัญหา ในพื้นที่ของแต่ละอำเภอนะครับว่า ปัญหาการทำงานนะตั้งแต่การทำงานการ การ เข้าสู่โครงการและการบรรจุแผนต่างๆเนี่ยทำถูกต้องไหมนะครับแล้ววิธีการเนี่ยเราจะ ขั้นตอนในการทำเนี่ยเราผิด ช่องทางไหนบ้างเพื่อจะมาบูรณาการนะก็ก็จะได้แนวทางในการพัฒนาที่ที่มีเวลาระยะเวลาที่ถูกต้องนะครับไทม์ไลน์จะได้ชัดเจนนะครับว่าโครงการต่างๆที่ท้องถิ่นอบตเทศบาลขอมาเนี่ยนะฮะที่เกินศักยภาพของท้องถิ่นจะดำเนินการเนี่ย โดยจะอาศัยงบประมาณของอบจเนี่ยจะทำดำเนินการได้เมื่อไหร่นะครับจะสำเร็จไหมนะฮะ ได้รับอนุญาตหรือยังเนี่ยเราก็จะได้มารับรู้แล้วก็มาตอบปัญหากันในพื้นที่เลยอำเภอปากท่อเป็นอำเภอแรกนะครับที่มาลงมาเราไม่ใช่แค่มาพบปะเท่านั้นนะครับเราก็จะมี ตลาดปันอบจปันสุข นะครับมามาเสริมให้กับพี่น้องประชาชนในในพื้นที่ที่เราไปนะครับวันนี้เราก็จะมีข้าวสาร นะครับถุงละห้ากิโลมา หนึ่งพัน ถุงนะครับถ้าเอามาให้ฟรีๆจำหน่ายเอามาแจกกันก็คงไม่ทั่วถึงนะครับเราใช้วิธีจำหน่ายครับ สองถุง สิบกิโลหนึ่งร้อยบาท นะครับข้าวที่มีคุณภาพนะครับแล้วก็จำหน่ายให้กับพี่น้องประชาชนได้ครอบครัวละสองถุงสองถุงก็มีมา หนึ่งพัน ก็ก็อาจจะไม่ทั่วถึงแต่เป็นการเริ่มต้นที่ที่อบจเนี่ยดูห่วงใยหลังโควิดนะครับ ก็มาดูแลเรื่องเรื่องความเรื่อง ช่วยลดค่าครองชีพได้บ้างนะครับในอนาคตก็จะมาเริ่มต่อไปอีก แล้วงบประมาณที่ใช้เนี่ยเราไม่ได้ใช้งบราชการ นะครับเราไม่ได้ใช้งบราชการเราใช้งบที่สสบุญยิ่งบ้างนะครับแล้วก็ สมัครพรรคพวกใครสนับสนุนมาเราก็ไปซื้อนะครับแต่ว่าเรามา เหมือนรัฐบาลทำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่อบจทำลดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ